อันนี้เราเรียกว่าเตาเผาถ่านอะไรนะผู้ใหญ่
เตาเผาถ่านซุปเปอร์ซันไม่มีฟันไม่มีขี้เถ้าเขาจะคายแก๊สแบบนี้อีกสองชั่วโมงโดยที่เราไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับปล่อยเขาไหม้เองแบบนี้ไม่ต้องไปยุ่งเขาถ้าเราไม่มีตัวนี้ยุ่งยาก
ครับ ในหมู่บ้านในชุมชนไม่ได้แต่ว่าผู้ใหญ่คิดค้นสูตรใหม่ให้เผาได้ทุกที่
ครับครับ อย่าห้องนอนแล้วกัน ห้องนอนไม่ได้พูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยผมรับประกันถึงห้าปี
โอ้
ไม่มีครับในประเทศไทยเขาหาว่าเพ้อเจ้อ
ปกติ สวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีอาจารย์
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับผู้ใหญ่ครับ
ผมผู้ใหญ่เล็กบ้านชัยบาดาล นะก็ได้คิดค้นระบบ ตัวจุดถ่าน ตัวเผาถ่านนะครับ แต่ตัวจุดถ่านนี่ถ้าเราจุดด้วยตัวจุดเนี่ยมันจะใช้เวลาชั่วโมงเดียวอาจารย์แต่ถ้าเราจุดด้วยฟืนใช้เวลาสองชั่วโมง
ครับ
สามชั่วโมงถึงจะออกแก๊สนะแต่ถ้าเราจุดด้วยน้ำมันนะ
ครับ
เนี่ยนี่ตัวจุดธรรมดาทั่วไป ไอ้ตัวนี้ตัวจุดสองระบบ ไปหน้าได้ขึ้นบนได้
ครับ
นะซื้อตัวเดียวได้สองระบบ อันนี้ขึ้นบนได้อย่างเดียว
ครับ
นะ
อันนี้เราเรียกว่าเตาเผาถ่านอะไรนะผู้ใหญ่
เตาเผาถ่านซุปเปอร์ซัน
ซุปเปอร์ซันมันต่างมันต่างจากเตาทั่วไปยังไงครับ
ครับครับ มันไม่ต่างอาจารย์ซุปเปอร์ซันคือหนึ่งมันไม่มีฟันไม่มีขี้เถ้า ไม่ต้องปิดล่างไม่ต้องปิดบนไม่ต้องปิดอะไรเขาเลยอาจารย์
ครับ
ไม่มีขี้เถ้า
ไร้ควันไร้กลิ่นไร้ขี้เถ้า
อ่าไร้ฟันไร้เถ้าครับอาจารย์
เตาเผาถ่านแบบนี้สามารถเผาในหมู่บ้านได้เลย
ในหมู่บ้านได้ชุมชนได้อะไรได้อาจารย์ดูครับฟันไม่มี
ครับ
อันนี้ตัวจุด ถ้าเราใส่เร่งมากมันก็ยาวอันนี้เร่งมากก็สูง
ครับ
นะครับแล้วแต่เราจะเร่ง
ปกติการเผาถ่านมันจะมีควันเยอะเผาในหมู่บ้านในชุมชนไม่ได้
ครับครับ ครับไม่ได้
แต่ว่าผู้ใหญ่คิดค้นสูตรใหม่ให้เผาได้ทุกที่
คือได้ครับอาจารย์
ครับยกเว้นในบ้านใช่ไหมผู้ใหญ่
ในบ้านก็ได้บ้านสูงๆในกุดุงกุดังได้หมดครับอย่าห้องนอนแล้วกัน ห้องนอนไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีฟันไม่มีขี้เถ้า เราเผาไปแล้วเนี่ยสิบถัง
ครับ
ให้มันดับเองอะไรเองทุกอย่างอย่าไปยุ่งเข้าไม่ต้องปิดล่างไม่ต้องปิดบนเปิดมาขี้เถ้าช้อนเดียวไม่มีอาจารย์
โอ
ไม่มีครับถ้ามีเอามาคืนผมเอาเงินไป
้ ครับ
ถ้ามีขี้เถ้าช้อนเนื้อ
ได้ถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถังเผาถ่านแบบนี้เผาไม้อะไรได้บ้างครับ
ไม้ทุกชนิดอาจารย์ใบไม้เศษไม้กระดงกระดาษลูกทุเรียนลูกส้มโอเผาได้หมด
ครับ
ใบไม้ก็ได้เป็นถ่านหมดนะอ่าเอากระดาษ เอ สี่ ใส่เข้าไปเปิดมาก็เป็นถ่าน
โอ
ใส่ไปยังไงอ้อกมางั้นใส่ไปคดยังไงออกมาอย่างนั้นไม่มีหักไม่มีงอ
เพราะว่า มันมันไม่เป็นเถ้า
ครับไม่เป็นเถ้าแล้วก็เป็นไม้ตรง
ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่นะครับทำมากี่ปีแล้วครับเตาตัวนี้
ไอ้เตาเนี่ยผมคิดค้นมาก็ สิบสี่ สิบห้าปีปีนี้อาจารย์
โอ้
พูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
ใบหนึ่งนี่ขายเท่าไหร่ผู้ใหญ่
อันนี้เมื่อก่อนผมขายห้าขนาด หกพัน ห้าพัน สี่พัน สามพัน เดี๋ยวนี้ขายขนาดเดียว พันเก้า
โอ
พัน้เก้านี้ อย่างน้อยต้องสามสี่ร้อยครั้ง ไม่ใช่เผาสี่ห้าสิบครั้งตูดทะลุอาจารย์มาดูผมเดิมตามเหล็ก
ทำยังไงครับผู้ใหญ่ทำไมตูดไม่ทะลุ
เอออาจารย์ พลิก พลิกถัง
เตาตัวนี้เนี่ย ทำครั้งหนึ่งใช้เผาถ่านได้สามร้อยถึงสี่ร้อยครั้ง
ครับ
ใช้งานได้กี่ปีนี่ผู้ใหญ่เนี่ย
ใช้งานอย่างน้อยๆก็ห้าหกปีอาจารย์
ห้าหกปี
ครับห้าหกปี
เผาทีหนึ่งได้ถ่านกี่สอบครับเนี่ย
นี้ ได้กระสอบครึ่ง
สอบครึ่ง
ครับนี่มีแผ่นเหล็กสองมิล
ครับ
เพราะว่านี่กันแอน
ครับ
เพราะมันเผาได้สี่ห้าร้อยครั้งกันไม่ให้ตูดแอนแต่ตูดไม่ทะลุอาจารย์ถ้าตูดทะลุเอามาเปลี่ยนเอาลูกใหม่ไป
ครับ
ถ้าผมรับประกันถึงห้าปี
โอ้
ไม่มีครับในประเทศไทยเขาหาว่าเพ้อเจ้อ
ปกติ คนดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากทำเตาเนี่ยมาเรียนรู้กับ
มาเลยมาเลยครับสอนฟรีอะไรฟรีหมดเลยครับ
กับผู้ใหญ่ได้อยู่ ครับ
สอนฟรีอะไรฟรีหมดเลยไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวนี่ครับบรรจุแบบนี้อาจารย์เอาไม้ใส่เรียงให้แน่น เนี่ยอาจารย์ ไม้ใส่เรียงให้แน่นเลยนะครับเมื่อเรียงแน่นเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝาอาจารย์ปิดฝาสนิทขันให้ตึง เอาทรายใส่เหมือนอันนี้ นะทรายใส่คือไล่ความร้อนลงล่าง นะไล่ความร้อนลงล่าง พอนั่นเสร็จเราก็เอา ไอตัวจุดถ่านมามาใส่อาจารย์
ครับ
จุดถ่านใส่ไฟจะขึ้นระดับนี้นะ แบบอันนี้เราจุดมาแล้วหนึ่งชั่วโมงอันนี้ออกแก๊สแล้ว นะอันนี้ไม่ต้องเอาออกได้แล้วนี่
ครับ
นะครับอันนี้เอาออกได้แล้ว ครับ อันนี้แก๊สนะครับเขาจะคายแก๊สแบบนี้อีกสองชั่วโมงโดยที่เราไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับ นะฮะ ฟันไฟไม่มี เอาฟืนเอาออกแล้วเนี่ย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ครับ
ครับเนี่ยมันติดอยู่แบบนี้ครับ
อ๋อหมาย
เนี่ยใส่เข้าไป
หมายถึงว่าช่วงแรกๆที่เราจุดเนี่ยเราจะเริ่มจากการใช้ตัวจุดตัวนี้
ครับครับ
ครับมาใส่ด้านล่าง
ครับ
ให้เกิด เกิดไฟ
เกิดไฟ
ครับจุดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
นะ พอหนึ่งชั่วโมงเขาจะออกแก๊สแบบนี้
อ๋อพอหนึ่งชั่วโมงพอในนี้ติดแล้ว
อ่า
เราก็
เอาออกเลย
ปล่อยให้เขาไหม้เอง
ปล่อยเขาไหม้เองแบบนี้ไม่ต้องไปยุ่งเขาเขาจะติดอยู่แบบนี้อีกสองชั่วโมง
ครับ ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเช้ามาถังเย็นเราก็มาเปิดได้เลย อันนี้จุดสองระบบ อันนี้จุดระบบเดียว เนี่ยเราจะทำระบบเดียวทางขึ้นบนนี่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเราก็ปิดตัวนี้จ้ะ
โอ้
เนี่ยถ้าปิดตัวนี้ก็ขึ้นบนเห็นไหมครับ
ครับ
เนี่ยเราจะให้สูงขนาดไหนก็ได้ เรื่องของเรา ถ้าเราไม่มีตัวนี้ยุ่งยาก ฟืนเปียกไม้เปียกต้องไปหาไม้หาอะไรมา ยุ่งยาก หาน้ำมันมาสองลิตรสามลิตร เอาละครับขอขอบพระคุณ
ครับ
นะถ้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมผมที่บ้านชัยบาดาลยุคใหม่นะ มาซื้อหรืออะไรแล้วแต่ก็มาคุยกัน
ครับ
นะครับมาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สี่ ห้า แปด สาม สาม หก สาม ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า แปด สาม สาม หก สาม เอาปิดน้ำมันน้ำมันมาเยอะนะปิด เอาเลยครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ